ว้าว เอาละครับ สวัสดี <coughs> นายติดคอเนี่ย <laughs> เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ อยู่กับเกมเศรษฐีใน เอ่อ อีเวนต์ใหม่นะฮะ อาจจะมารีวิวช้านิดนึงนะ เออ ต้องขออภัย เออ อีเวนต์นี้น่าสนใจนะครับ เป็นปืนฟองสบู่นะ อ่ะ ไปดูรายละเอียดกันข้างในดีกว่า ชวบ นี่ ดูประกาศเลยละกัน มันดึกแล้วแหละ ตอนนี้ สุดยอดปืนฟองสบู่นะฮะ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กักขัง นะ เมื่อตกแลนด์มาร์ค ก็เหมือน skill ฟองสบู่นะครับ แต่นี้มันอยู่ในรูปของจี้นั่นเองเนาะ ง่ายๆ วิธีการหาต้องหาจี้ A บวก อ๋อ เลขแปด เลขสี่ เลขสอง เลขเจ็ด นะครับ ถึงจะได้นะฮะ เอาไปแลกเอา นี่ แล้วมี อ๋อ ลูกบาศก์แบบเลือกจี้ได้นะครับ เป็นเครื่องรางสุดฮิตนะฮะ ใครไม่ได้ จี้ไหนก็ลองไปแลกได้เลยนะครับ มันเลือกได้เลยนะ ว่าจะเอาจี้ไหนเนาะ อันนี้น่าจะแลกยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอีกที อ่า มีออฟมาใหม่ด้วยนะครับ แสงเกียรติยศ อ่า อยากใช้อย่างละสามชิ้นนะครับ ว่าไปดูสีกันแล้วกัน สีไหนให้ออฟอะไรบ้างมาดูกันเลย อ่า อันนี้ แบบสุดฮิต เบอร์แปด เบอร์สี่ เบอร์สอง เบอร์เจ็ด นะครับ นี่ ทุก ทุกอันเลยอะ สีส้ม นี่ แสงสีส้ม เจ็ดสิบ โอ้ย เจ็ดสิบเลยเหรอ สูงนะ โอเคเลยนะ สายล้มนะครับ โอ้โห ต้องรีบมีเลยนะฮะ เจ็ดสิบ เนี่ย สุดยอด สุดติ่งแล้วเนี่ย อ่า สีฟ้า สร้างแลนด์มาร์ค สุ่ม คูณสอง คูณสาม คูณ เออ คูณสอง คูณสี่ คูณแปด นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห นี่เหมาะกับสายล้มมากเลย สองออฟนี้ อ่า สีเหลือง สีเหลือง หลุมดำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราสร้างหลุมดำนะฮะ คูณสอง คูณสี่ คูณแปด สุ่มนะ เออ อันนี้ เอาไปใส่พวก อ่า อะไรนะ เครื่องกำเนิดหลุมดำก็ได้ หรือว่าดูดดูดซ่วมก็ได้นะ เออ แจมนะครับ แล้วก็สีเขียว เบิ้ลยี่สิบหก โอเคเลยนะครับ เบิ้ลยี่สิบหก มันมีสูงสุดเท่าไหร่ ยี่สิบแปด ป่ะ นะครับ เท่าที่มีมาอีเวนต์ก่อนๆ หรือว่า ยี่สิบเจ็ด นี่แหละ ไม่แน่ใจ ยี่สิบหก ก็ถือว่าโอเค มาตรฐานดีนะฮะ โอ้โห เอาไปใส่ได้เลยเนี่ย ใส่ใส่ไป วิกตอรี่สบาย อ่ะ หายังไง จี้คลาส A นะครับ พรีเมียมได้หมดเลยกล่องนะฮะ ส่วนสุ่ม A บวกก็มี อ่ะนี้ก็รายละเอียดพวกลด ราคาเพิ่มราคาเอ่อลดราคาเพิ่มอัตรานะฮะการตีบวก แล้วก็อัพอัพจี้ไหนเต็มได้จี้นั้นมานะครับนั่นแหละ การเล่นเนาะอ่ะ มีลูกเต๋ามาใหม่ด้วยนะ ลูกเต๋าถุงนำโชคนะฮะ เสียงน่ารักดีนะครับ อ่ะลูกเต๋าใหม่ก็ต้องซื้อนะฮะนี่เพราะว่ามันบวกคุกกี้เยอะนะฮะ โอ้ย ล้านสอง เพชรนี่แพงไปนะใครเลเวลไม่ถึงก็รีบๆเล่นนะครับจะได้เอาเงินซื้อได้นะ ซื้อเลยแล้วกัน อ่ะอัพดิว่าจะหมดไปเท่าไหร่ค่าอัพ โอเค ล้านหกเลยเหรอ ลูกนี้ล้านหกเลยนะจังหวะนี้อ่ะ แพงอยู่พอสมควรนะฮะ ไปเปิดกล่องดองกันดีกว่า เผื่อได้จี้ใหม่ๆ เดี๋ยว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 ต้องเข้าไปดูกัน นี่นะฮะผมยังไม่ได้เล่นเลยนะวันนี้มันมีคูณห้าอยู่นะ ได้เนี่ยเครื่องรางในอีเวนต์เนี่ยสุ่ม A ถึง A บวกนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูเนาะ นี่เพนกวินคือรูปแบบแบบเลือกได้นั่นเอง นี่ก็ใช้อย่างละสามนะครับในการแลกแสงสีต่างๆ โอเคเนาะอีเวนต์นี้น่าสนใจอยู่นะแต่มันไม่ยาก ถ้าเราเปิดเจอ <laughs> A บวก จะได้ไหมเนี่ยของดองเนี่ยไม่เคยได้อะไรจากของดองเลยนะบอกเลย ไม่มีดวงหรือไม่มีอะไรสักอย่าง มีใจแต่ไม่มีดวง นี่ ถ้าได้ชื่อน่าจะขึ้นนะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อที่เราอัพอัพลูกเต๋าเต็มนะครับนี่ได้มาหนึ่งกล่อง เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์แปดเบอร์แปด โอ้ผมเปิดก็คงหนีไม่พ้น A นั่นแหละดูแล้ว อืมอืมอืม มีไหมเนี่ยที่ดอง ไม่มีก็จะได้ไปเปิดนะครับข้างในนั่นแหละ นี่เบอร์สี่มาละ แปดสี่ ต้องเป็น A บวกเลยนะถึงจะได้ปืนฟองสบู่ ถ้าเป็น A ก็ไปแลก กล่องเอา กล่อง กล่องเอ่อลูกบาศก์แบบเลือกได้แล้วกันเพราะว่าผมอยากได้หมวก เอ่อหมวกไล่ล่าอยู่นะหมวกไล่ล่ายังไม่มีเลย เบอร์เจ็ดมาละ หมวกไล่ล่าที่มันคนอื่นเบิ้ลแล้วก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มอ่ะ อ่า หมวกนั่นแหละ อยากได้นะฮะ เพราะว่ายังไม่มีขาดอยู่อันเดียวเลย ตอนนี้ กล่องของขวัญ น่าจะหมดแล้วแหละ ว่าไม่ค่อยได้เลยนะฮะ อ่ะ หมดแล้วนะครับผม อ่า นี่กล่องนึง แชมเปี้ยนลีก ก็ไม่น่าจะออกยากนะ ว่าเปิดจี้ดองมาก็เจอง่ายอยู่นะ เออ ไม่น่าจะยาก อ่ะ ลองไปเปิดกันดูนะครับ อ่า อันนี้ก่อน คะแนนลัคกี้กันแล้วกัน เผื่อได้ เผื่อได้ อ่ะ ไม่ได้นะฮะ อัปเกรด แสงมีไหม อัพก่อน โอ้ ไม่ติดเลยเหรอพ่อ จะเกินไปไหมเอาอะไรดีวะ โอเค อืม ดูที่ผมขาดอะไร ขาดบานเลย <laughs> เอบวกทั้งนั้นเลย มา ชึบ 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 ครั้งที่หนึ่ง ได้ไหมเอ่ย ว้าว แจม โอเคอยู่นะครับ ทีเดียวสองอันเนี่ย โอเคนะ นี่ชื่อขึ้นอีกแล้ว yes เบอร์สี่มาแล้ว A บวกเบอร์สี่นะฮะ โอ้ย แสงเหลืองด้วย ชื่อมาอีกแล้ว แต่ไม่ได้ A บวกนะ เบอร์สอง โอเค เย่ ลูกบาศก์เพนกวินมาแล้ว โอ้ เบอร์สองมาอีกแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ออกไปดูก่อน ไปดูผลงานก่อน เบอร์แปดสีเหลืองนะฮะ โอ้เบอร์สองเหลือเบอร์เจ็ดกับเบอร์แปด A บวกนะครับ เบอร์เจ็ดเบอร์แปด A บวก เนาะ อ่ะเดี๋ยวลองไปปั่นลูกบาศก์เพนกวินรอแล้วกัน เพราะว่าอยากได้หมวกอยู่ มาดูสิ มีจี้อะไรให้เลือกบ้าง เดี๋ยวไปอัพแล้วกันนี่ชื่อ อ่ะ เปิดเลยนะ นี่นะครับเลือกได้เลยใครไม่มีจี้ไหนก็เลือกเอานะฮะ ซื้อต่อก็มีแล้ว อ่าไกด์มีแล้ว แปลนมีแล้วมีทุกอย่างแล้วนะฮะเหลือนี่แหละ รับเลย โอเค รับแล้วมันไปไหนวะเนี่ย โอ้กว่าจะได้นะยากมากเลยหมวก หมวกหัวขวดเนี่ย มันไปอยู่ตรงไหนวะ เออได้ยากจริงๆบางทีจี้ที่เราไม่ได้นะมันก็ไม่ให้นะ คนส้นตีนจริงๆเลย แม่งก็ไม่ยอมให้เลยเว้ยเฮ้ย ไอจี้ไหนที่เราได้แล้วเนี่ยโอ้โหนะครับมารัวๆนะฮะ มาซ้ำๆเลย ไม่รู้เป็นอะไรคนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมเนี่ยรวมอีเวนต์จี้เมื่อไหร่นี่แท็กซี่มาตลอดนะฮะ อ่านี่อันนี้เป็นรวมแล้วกัน อยู่ไหนนะนี่ โอเคเดี๋ยวไปรวม ช่วงอีเวนต์จี้มาก็นี่แหละอัพเลยนะครับใครที่มีจี้ ที่อยากอัพไว้นี่แสงเสริงอะไรพวกนี้ อัพไว้รอเลย เฟืองทองนิดนึงนะ เหลือเจ็ดล้านแล้วเนี่ย อัพไปเลยนะฮะจะได้เปิด จี้ต่อ อ่ะหมดแล้วมั้ง โอเค สุ่มก่อนนะครับมา อีมาอีกแล้วอ่ะมาทุกรอบเลยเนี่ย ดีดีดี เบอร์เจ็ด โอ้ยรอบนี้มาอีกแล้ว เบอร์แปด มาอีกไหม มาอีกแล้ว โอเค ขอให้มาทุกรอบครับ เพราะว่าผม ผมจะรีออฟอยู่ดีนะฮะ โห รอบนี้เงียบว่ะ มา เบอร์เจ็ดมา เงียบเงียบเงียบไม่เอา อย่างเงียบสิลูก ใจคอไม่ดีเลยนะ โห เงียบไปแก โอ้ย สีเขียว เฮ้ย ของชอบ ผมชอบ เพราะว่าสีเขียวมันให้ออฟเบิลนี่หว่า ใจเย็นในสอง พี่เปิดอยู่น้อง นี่เบอร์เจ็ดมาแล้ว เอา เอาสิ ซ้ำปะวะ ซ้ำปะวะ อ่า เหลืออีกเบอร์นึงนะฮะ เบอร์อะไรวะ เบอร์แปดเปล่า เออ เบอร์แปดนะฮะ น่าจะใช่ เอาแล้ว เอาแล้ว เสียไปห้าร้อยเองนะเนี่ย เออ คุ้มนะเนี่ย บอกตรง บอกโกงๆเลย ไหนวะ เดี๋ยวก่อน นี่ เอาไปเลยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องติดบ้างเหรอวะ โอ้โห โอเค ดูดีๆนะ ไปกดผิดด้วย อืม เอาเลยดี ไม้ มันตะพดแล้วแล้วกัน แล้วก็ โอ้ จี เอส ผมก็จะหมดแล้วเหมือนกันนี่หว่า อ่า อันนี้แล้วกัน โอเค รวมหน่อยเว้ย ได้มีใช้กับเขาบ้างนะฮะ โอเค หมวกนี่ใส่ออฟเบิลเนี่ยน่าจะดีนะ เออ เพราะว่าเราใช้บ่อยเนี่ย เพราะหมวกเนี่ยมีหลายๆใบนี่โอเคเลยนะ ผมว่า เออ อ่ะ เสร็จแล้ว เอาอีกวะ อีมาอีกแล้วเฮ้ย มาบ่อยเว้ยเฮ้ย นี่ สีเหลือง สีเขียวนี่อยากได้สักสามอันนะเนี่ย เพราะว่าอยากได้ออปเปิลใส่เยอะๆเลยอ่ะ ใส่หลายๆที่อ่ะ เออ สีเหลือง เออ สีส้มนี่อะไรวะ นี่ตัดน้องฟ้านะฮะ อ่า ปืนฟองสบู่นี่เหลือเบอร์แปด เอ นะครับ ตอนนี้ อันนี้ยังไม่ได้เลยเหรอ สีฟ้า สีฟ้า สร้างแลนด์มาร์ค อ่ะ โอเค สุ่มกันต่ออยากได้ให้ครบเลยนะ เอาตอนนี้เอาจี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฟองสบู่อะ นี่มาแล้ว ชื่อมาอีกแล้ว สองสี่ โอเค มาอีกไหม โอเค ขอบคุณครับ แท็กมาก็ขอบคุณมาก Thank you very much นี่เบอร์เจ็ด ขาดเบอร์แปดนี่ว่ะ เต็ม อ่า เต็ม สุดยอด ออกง่ายนะฮะ สำหรับ จี เอ จี เอ บวกอาจจะออกยากนิดนึงนะ สำหรับใครที่ชอบอยากจะได้ออฟใหม่ๆนี่ เอาเลยครับ บอกเลยคุ้มนะฮะ อีเวนต์นี้ เพราะว่าก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะ ที่ ไอออฟเนี่ยมันจะมาอีก เออ ไม่รู้นะ บอกไม่ได้นะครับ แล้วแต่อารมณ์ จี เอ็ม นะฮะ บอกยากบอกยาก <laughs> ถ้ามาก็รีบเลยครับ รีบหาออฟเลยนะฮะ ใส่หมวกใส่อะไรไว้เยอะๆเลย ใส่เผื่อไว้เลยนะฮะ ทำจี้ไปหลายอันก็ดีนะครับ สำหรับคนที่ ชอบแข่งชอบเล่นห้องแพทเนี่ยสำคัญนะ พวกออฟ จี้ดี นะครับ ออฟไม่ดีก็ไม่น่าใช้นะ เออ อย่างแท็กซี่อะไรผมผมเนี่ย มัน มันก็สุด มันเป็นแท็กซี่เอสนะ แต่มัน มันออฟไม่สวยอ่ะ ใช้ไปก็ โอ้ เอาแท็กซี่เก่าดีกว่าเนาะ คนที่หาจี้ได้แล้วเนี่ย บางทีก็ต้องไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าออฟมันไม่สวยอ่ะ เออ ก็ต้องหาออฟใส่แบบนี้แหละ นี่ผมจะทำอะไรวะเนี่ย เออ จะบวกหมวกนี่มา เออ เอา จี เอ ตีก่อนแล้วกัน อ้าว บวกตั้งบวกสองเนี่ย A ก่อน A ก่อน นี่ บวกสี่ขึ้นมาแล้ว บวกสี่ขึ้นมาเสร็จ ต้อง A บวกนะฮะ โอ้โห ครั้งเดียวสำเร็จแล้วเว้ยเฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยเอามารวมกัน ค่อยว่ากัน อ่า ไปหาฟองสบู่ก่อนแล้วกัน ดูซิว่าวันนี้จะได้จี้ใหม่ ฟองสบู่เนี่ยจะหมดไปเท่าไหร่นะฮะ ไปเปิดกันต่อเลย น่าจะขึ้นนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เบอร์สอง A ธรรมดา ก็อยากได้อยู่นะครับ อองสบู่เนี่ย เอาไปเล่นหลายๆแนวได้สบายเลย ว้าว มันมีในนี้ด้วยนะ เออ นี่นี่สีเหลืองได้มาแล้วเว้ย แจมแจม เออ เออ เฮ้ย เบอร์สอง อ้าว ผมลืมอีกแล้วเหรอ ผมลืมแลกพอยต์ ไม่รู้จะแลกอะไรอ่ะ แลกเคียนี้แล้วกัน แลกแม่งให้หมดอ่ะ เอาให้เต็มเลยนะฮะ เอาไว้เผื่อมีลูกบงลูกบาศก์ลายอะไรมาเลยยัดผงนะฮะ แล้วแต่คนนะ ใครจะแลกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แลกไปก่อน เอาแม่งให้ตันไปเลย โอเค มาได้แล้วเฮ้ย โอ้ยังไม่มาอีกเหรอ ขาด A บวกอันเดียวเอง ตัวเอง สีฟ้า โอเค อ่ะ สอง เบอร์สอง อื้อหือ เบอร์สองมารัวๆ โหย A สอง A แล้วนะ ขาด A แปด เออ ยากขนาดนี้เหรอวะ A แปด เนี่ย อ่ะ ไปแลกออฟก่อนแล้วกัน โหย นี่ก็น่าแลกนะเนี่ย เพนกวินเนี่ย ยังได้ทั้งสองใบนะฮะหมวก เออ <laughs> มีความโลภ สีเขียว จัดไป สีเขียวก่อน เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นออปเบิลใช่ปะล่ะ นี่ สีเหลืองมีแล้ว เอาไปสักอันหนึ่ง แลกไปเถอะ สีฟ้า อ่า สร้างแลนด์คูณสอง คูณสี่ คูณแปด อันนี้อะไรอ่ะ ตัดน้องฟ้าเหรอ นี่อะไรอ่ะ กำเนิดหลุมดำ อ่ะ เอาไปสักอันนะฮะ โอเค แม่งเอาให้หมดอะ สุ่มต่อครับผม ไม่น่ามีอะไรให้อัพแล้วนะ ไม่อยากอัพเลยละ เออ พอก่อน สุ่มต่อ เย้ ชื่อมาเว้ย โอ้โห มาเว้ยเฮ้ย มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว เบอร์สอง เบอร์สองนะฮะ อยากได้เบอร์แปดลูก อื้อหือ ไม่ได้เลย ขาย ขายไป อัพแสงดีกว่าเนาะ เอ่อ จะได้ ลด ช่องจี้หน่อยมัน เต็มนะฮะ อ่ะ โอ้ย มีอีกปะเนี่ย อ่ะ อีกอันนึงนะฮะ เอาอะไรดีอะ แท็กซี่แล้วกัน โอเค มา สุ่มต่อเว้ย เมื่อไหร่จะได้เนี่ย เนี่ย โอ้โห เอ สอง นี่มารัวๆเลยเนี่ย โธ่ เบอร์อะไรหายากสุดวะ เบอร์แปดเหรอ <laughs> เอา ต่อเว้ย หืม ทำไงดีเนี่ย ขายดีกว่า ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ ต้องขายแล้วแหละ สุ่มต่อครับผม เบอร์สี่ โอ้ย เขาจะเอาเบอร์แปด อืม อ่ะ วู้ กว่าจะได้นะฮะ อ่ะ ล่อไปเกือบ สองพัน อ่ะ โอเคนะครับ ได้แล้ว อ่ะ ไปรับเลย จบๆกันไปนะฮะ <laughs> อีดอกกว่าจะได้ อ่ะ ไปรับแล้วไปตีบวกกันนะฮะ ชอบเลยนะครับ ใครที่เล่นสายล้มนี่ สบายดากเลยนะ บอกเลย มีจี้นี้เข้าไป โอ้ย กักขังนี่ ทีเดียวล้มอ่ะ มีโอกาสเลยนะฮะ บอกเลย บอกโกงๆเลย ทีเดียวหน้าไหม้เลยนะครับผม เจอปืนนี้เข้าไปเนี่ย หน้าแหกกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ โอ้โห ไม่ติดเว้ย อ่ะ ตืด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  อารมณ์ดีเว้ยเฮ้ย มีออฟมาอย่างงี้ก็ต้องแจ่มเลยอย่างงี้ อ่า อะไรดีนะ ทองบิน รวม รวมไปเลยลูกเพ่ โอเค เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนออฟแล้วกันเนาะ ได้แล้วนะฮะ แจ่มแมว อ่า แค่นี้นะ อัปเดตแล้วกัน อัปเกรด อัปเกรดสักหน่อย นี่ อืม เอาไป โอเค มี S บวกที่อะไรที่ไม่ได้อัพบ้างเนี่ย มีอันนี้นะฮะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะ บางคนอาจจะชอบใช้นะ แต่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ใช้ไม่เป็นด้วยมั้ง อ่ะ โอเค โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะ เนาะ ไม่ยากไม่ง่าย ก็ลองไปหากันดูนะครับ ผมหมดประมาณเกือบ สองพัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือมันได้ออฟนี่แหละ ที่ต้องการที่เราแบบมันฟิกอะ ออฟฟิกอะ ใครๆก็ชอบเนาะ ไม่ต้องไปลุ้นหลายๆรอบนะครับ คือไม่ต้องไปลุ้นแบบ เออ สุ่มเอาจี้มาแล้วไปแลก แล้วก็ต้องมาสุ่ม สุ่มออฟอีก โอ้โห ชิบหาย กว่าจะได้แต่ละออฟนะ โอเค ออฟนี้มาก็ต้องรีบเลยนะครับผม ยังไปดูพี่เดีย ส่องพี่เดียก่อน นี่ ยังโหดเลย เย็ดเค ดูใครดีวะ ดูใคร ส่องใครเล่นๆดี ส่องใครดี ส่องที่รักดีกว่า อียะ <laughs> เจ็ดสิบนะครับ อ่า เบิ้ล กู้ โอ้โห สุดติ่งนะฮะ อ่ะ โอเคเนาะ อีเวนต์นี้ก็มารีวิวช้านิดนึงต้องขออภัยนะฮะ แต่ก็สรุปเลยนะฮะ อีเวนต์นี้ดีนะครับ อีเวนต์นี้ดีสำหรับคนที่ต้องการหาออฟดีๆนะฮะ อีเวนต์นี้เลย ใครอยากได้ออฟเบิลก็อีเวนต์นี้เลยนะฮะ ใครอยากได้จี้ฟองสบู่ก็อีเวนต์นี้เลยนะฮะ อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรโฆษณาละ <laughs> ก็ดีอ่ะนะ อีเวนต์นี้มัน มันหาจี้ใหม่ด้วย แล้วก็หาออฟไปในตัวด้วย โอเคนะ อย่างเงี้ย ทำอีเวนต์อย่างงี้น่ารักมากนะ เจม เออ จุ๊บจุ๊บอ่ะ โอเค แล้วเจอกันนะฮะ See you again next time นะจ๊ะ โชคชัยมีวัว โชคดีมีชัย บ๊ายบาย <laughs>